สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ พี่กันตรีจะพามาแนะนำไม้มงคล อีกตัวหนึ่งนะคะนะตระกูลอโกนิมา ใครที่ชื่นชอบสีแดงนะคะ ดูเลยนะคะอโกนิมา ต้นนี้นะคะเขาเรียกว่าสุขสมใจปองนะคะ ลักษณะของมัน ใบจะสีแดงเข้มเลยนะคะ สุขสมใจปองนะคะ สีแดงเข้มและขอบก็จะเป็น สีเขียวนะคะ สวยงามมากๆเลยเนาะ นะคะ ต้นนี้สุขสมใจปองนะคะ ใครที่ชื่นชอบต้นไม้สีแดงดูไว้เลยนะคะ ชื่อก็เป็นมงคลนะคะ นะเพิ่งซื้อมานะ ต้นนี้ก็แพงอยู่ นะคะ สุขสมใจปองใบสวยนะคะ นะ อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคล้ายกันเลยนะคะนะตระกูลอโกนิมาเหมือนกัน นะคะ คล้ายกันเลยแต่ใบมันจะอ่อนกว่า นะคะ ใบมันก็จะมี อ่อนกว่าตะกี้แล้วก็ขอบก็จะเป็นสีเขียวนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าช้างแดงนะคะเพื่อนๆ ช้างแดงนะคะ ถ้าได้แดด ยิ่งได้แดดก็ยิ่งจะเป็นสีแดงนะคะ แต่ใบไหน ที่แก่นะคะ ใบที่แก่แล้วก็จะออกเป็นสีเขียว แบบนี้นะคะเพื่อนๆนะ เห็นไหมคะอันนี้เขาเรียกว่าช้างแดง ใบมันจะกว้างกว่า ลักษณะใบกว้างกว่านะคะ กว้างกว่า กว้างกว่าสุขสมใจปองนะคะ อันนี้ช้างแดงนะคะ เป็นอ่าเป็นอโกนิมานะคะ เป็นไม้มงคลเหมือนกันนะเพื่อนๆนะ นะเรียกช้างแดงพอดีได้มาสามต้น นะคะ ลักษณะใบจะแตกต่างกัน อันนี้ช้างแดง นะ ถ้าดู ถ้าดูแบบไม่ลักดูแล้วมันก็อาจจะแตกต่างกันนิดนึง แต่อันนี้ใบเขาจะเรียวนะคะ ใบเรียวมากเลย ใบเรียวเหมือนใบโพนะคะ สุขสมใจปอง ใบจะยาวหน่อยเรียวหน่อย แต่อันนี้ จะออกทรงกว้างนะคะ ใบจะกว้าง นะคะซึ่งมีความเชื่อว่าถ้าใครมี ต้นไม้นี้สุขสมใจปองก็ในชีวิตก็จะมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะคะความสุขสบาย นะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็น เป็นไม้มงคลที่ยอดฮิตนะคะสุขสมใจปอง มีไว้สักต้นสองต้นนะคะนี่พี่กันตรีมีต้นเดียวนะคะ แต่ช้างแดงนี้ได้มาสามต้นนะคะ ช้างแดงสวยๆนะคะ ทีนี้ลองมาดูว่าเขาชอบยังไงนะคะต้นไม้พวกนี้เนี่ยสิ่งสำคัญก็คือ ดินนะคะดินต้องเป็นดินร่วนนะคะแล้วสิ่งสำคัญก็ต้องมีกากมี มีขุยมะพร้าวนะคะนะ มีขุยมะพร้าวให้เขา นะคะเหมือนกันนะคะต้องมีขุยมะพร้าวเห็นไหมคะ ต้นนี้ก็ใส่ขุยมะพร้าวเห็นไหม นะคะจะทำให้ดินร่วนแล้วก็น้ำไม่ขัง นะคะเขาจะเติบโตได้ดีนะคะ ต้นนี้ก็เหมือนกัน นะเป็นขุยมะพร้าวนะคะอ่าตอนนี้โชคดีนะเนี่ยจะงอกหรือเปล่า จะงอกมาอีกต้นหนึ่งไหม นะ นี่ก็เหมือนกันนะคะเป็นขุยมะพร้าว การขยายพันธุ์ก็เดี๋ยวจะมีหน่อแตกออกมานะเพื่อนๆนะคะ เราก็จะเอาหน่อมันไปปลูกนะคะ ใครที่ชื่นชอบไม้มงคลตระกูลสีแดงดูไว้เลยนะคะ สุขสมใจปองกับช้างแดง ลักษณะจะใกล้เคียงกันเลยนะคะ ใกล้เคียงกันเลย นะ อ่าน้องแมวเราก็มาชมด้วยเห็นไหมคะ น้องแมวแม่มาชมด้วยนะอย่ากินนะ นะคะไหนมาดูซิลูกมา มานี่มานี่ อ่ะเอาตายแล้วเอาเอาเล่นของแม่แล้วเล่นของแม่แล้วอย่าไปเล่นของแม่ไม่เอาไม่เอามานี่มา มานี่อ่ะมาดูต้นไม้สวยๆของแม่นี่ดีกว่า อ่ะ นะคะเรามาดูต้นไม้ต่อ แล้วสิ่งสำคัญก็คือการชอบแดดนะคะ คือบ้านพี่กันตรีตัวนี้มันไม่ค่อยมีแดดนะพี่กันตรีก็คอยเอามารับแสงแดด ตอนเช้านะคะก็มารับแสงแดด นะคะรับให้ได้ทั้งวันเลยนะคะ นะ รับแสงแดดก่อนแล้วตอนเย็นแล้วก็เก็บนะเพื่อนๆถ้าไม่งั้นเดี๋ยวจะเฉาตาย เฉาตายแล้วสีก็จะไม่แดงนะคะไม่เข้ม เห็นไหมอันนี้เห็นไหมคะแตกต่างกับอันนี้เป็นสุขสมใจปอง นี่เป็นช้างแดง ความแตกต่าง ชอบมากเลยนะคะเพื่อนๆนะชอบมากเลยเพิ่งได้มา ราคาก็ไม่ว่ากันเท่าไหร่แล้วก็ซื้อนะคะเนาะเพราะว่าใจรัก ใจรักแล้วมันเป็นมงคลแก่เราด้วยนะคะ เราทำอะไรก็จะมีแต่ความสุขนะคะเขาเรียกสุขสมใจปอง แล้วก็อันนี้ช้างแดงเห็นไหมความแตกต่างกันพี่กันตรีจะให้ดูนะสองต้นนี่นะ อ้าวเดี๋ยวอยู่ใกล้ๆกันหน่อย นะต้นนี้เป็นสุขสมใจปอง ต้นนี้เป็นช้างแดงเห็นไหมคะความแตกต่างกัน บางคนก็ถามมาว่าต้นไม้นี้ชื่ออะไรนะเดี๋ยวเพื่อนๆดู ลักษณะของเขาอันนี้คือสุขสมใจปอง อันนี้เป็นช้างแดงนะคะ มันจะไม่เหมือนกันนะโอ้โชคดีแล้วได้ยอดขึ้นมาอีกแล้ว นะคะได้ยอดขึ้นมาอีกเดี๋ยวก็จะแตกนี่นะคะเพื่อนๆอ่าได้ยอดมาอีก นะคะต้นนี้ก็เตรียมแตกยอดละเห็นไหมคะ นะสังเกตทุกวันนะคะเพื่อนๆว่าต้นไม้เรามีลักษณะแบบไหน บางทีมันจะเฉาบ้างนะคะ แต่นี้พี่กันตรีก็โอเคโชคดีไม่มีอะไรรบกวนนะคะ นะสุขสมใจปองกับช้างแดงไม้มงคล ที่ควรมาหาที่ควรหามาไว้ในบ้านนะคะเพื่อนๆ ใครที่ชอบต้นไม้สีแดงดูไว้เลยนะคะ หาไม่ยากนะช่วงนี้ก็ยังมีอยู่นะคะแต่ว่าราคาก็ จะถูกจะแพงก็อยู่ที่เราเนาะถ้าเราชอบราคาเท่าไหร่ก็สู้ได้ นะคะ อันนี้ช้างแดง ช้างแดง อ่า คนชอบ คนชอบเท่าไหร่ก็ไม่ว่ากัน ให้เห็นชัดๆคู่นี้คู่นี้สุขสมใจปองกับช้างช้างแดง ช้างแดงอันนี้สุขสมใจปอง ตอนที่เราเล่นต้นไม้ใหม่ๆนะอาจจะ อาจจะมองไม่เห็นความแตกต่างนะคะถ้าเราได้ศึกษานะเราจะรู้ว่าต้นไม้แต่ละชนิดมีลักษณะอย่างไรนะคะแล้วก็ชอบอะไรนะคะเพื่อนๆนะเพื่อเราจะได้ ดูแลเขานะคะ ถ้าเรารักเขาเขาก็รักเราเนาะเพื่อนๆเขาก็เหมือนกับเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ เราก็คอยดูความแตกต่างของเขาความสวยงามของเขา